ลุงมี แกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมา เลี้ยงกระบือ อินนิวไม่มีเสียงเหรอ เจ้าม้า นั้นแสนดื้อ แต่กระบือ ฝึกปรือดี ชาวบ้าน เขาเล่าลือ ว่าม้าดื้อ เพราะถูกตี ลุงมา ค่อยพาที แต่ลุงมี ดุเช้าเย็น อบอบอบ กบเอ๋ย ทำไมถึงร้อง กบร้อง เพราะท้องมันปวด ท้องเอ๋ย ทำไมถึงปวด ท้องปวด เพราะข้าวมันดิบ ข้าวเอ๋ย ทำไมถึงดิบ ข้าวดิบ เพราะไฟมันดับ ไฟเอ๋ย ทำไมถึงดับ ไฟดับ เพราะฝนมันตกค่ะ
ไฟบ้านหนูดับ
ฝนตกไหมล่ะคะ ฝนตกแล้วก็ฟ้าร้อง แล้วก็เสียงกบ เขียดมันก็ดัง อบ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  ใครอ่ะ ปาปาป้า อุ้ยแก้มหอมมาแรง ปาปาป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ปานกับอินเตอร์จะได้อะไรไหมนะ <laughs> ในกระเป๋าคุณป้า ปาปาป้า สระอาปาป้า อะไรนะ หยุดอะไรอ่ะ เธอไม่ฝึกพูดอ่ะ เธอพูดได้ไหมอ่ะ ถามหน่อย อินเตอร์พูดได้ไหมอ่ะ ให้อินเตอร์พูดคนเดียวได้ไหมอ่ะ พูด ปาปาป้า อ่ะ เฟรมมาเร็ว มาระดามาระดามาข้างหน้ามา ครูจะดูระดาอ่ะระดาพูดให้เพื่อนฟังหน่อยระดาพูดได้ไหม พูดตามครูสาวเฉยๆ ปาปาป้า สระอาปาป้า ให้ระดาพูดคนเดียวก่อนระดาจะได้ของรางวัลละ มีกบตัวใหญ่
มีกบตัวใหญ่
ในกระเป๋าคุณป้า
ในกระเป๋าคุณป้า
มีผี
มีผี
ในห้องนี้
ในห้องนี้
ดูดีๆ
ดูดี
ผีตัวดำ
มีผีตัวดำ
ผมยาว
ผมยาว
ดูน่าขำ
ดูน่าขำ
ผีตัวดำ
ผีตัวดำ
จำให้ดี
จำให้ดี
เออ เดี๋ยวครูถึงจะเรียกว่าเป็นคนเก่ง มอบของรางวัลเลย ขอบคุณค่ะ ใส่กระเป๋านู่นเลย ไปใส่ล็อกเกอร์ไว้เลย แล้วมาเรียนต่อ ใครอยากได้อีก ใครอยากได้อีก เวลาครูพูดอะพูดตาม หนูจะได้พูดเป็น ไม่ใช่อะอะอะไม่ได้ ต้องฝึกออกเสียง เห็นไหมครูบอกแล้ว อา อู อี เอ ออกเสียงมาเลย หนูเสียงดีไหมล่ะ โอ้ยครูสาจะให้ของรางวัลคนที่ตั้งใจเรียน ถ้าบอกให้พูดอะไรก็ไม่พูดอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว อินเตอร์พูดได้ไหม
หนูอยากได้ขนมค่ะหนูอยากได้
ท่องไม่ได้ก็โอ้
ก็อินเตอร์หันหลังไปทางนู้นเลย คุณครูอยู่ทางไหนคะ ก็ต้องหันมาทางนี้สิคะ คุณครูไม่เห็นอินเตอร์หันมาแล้วคุณอินเตอร์จะได้อะไรไหมล่ะ เออ
นิ้วนิ้วนั่งดี
เสียงฝน ที่หล่นจากฟ้า สาดซัดมา หนาวเย็นกระไร เด็กเอ๋ยอย่าออกไปไหน เปียกฝนไป
เปียกฝนไป
จะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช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 ยเห็นไหมเด็กๆก็พูดได้เวลาครูให้พูดให้พูดตาม แล้วมันจะพูดได้เอง แล้วมันก็จะเก่งแล้วมันก็จะคล่องลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมา เลี้ยงกระบือ เจ้าม้า นั้นแสนดื้อ แต่กระบือ ศิลาฝึกปรือดี ชาวบ้าน เขาเล่าลือ ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมา ค่อยพาที แต่ลุงมี ดุเช้าเย็น อบอบอบกบเอ๋ยทำไมถึงร้อง กบร้อง เพราะท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมถึงปวด ท้องปวด เพราะข้าวมันดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมถึงดิบ ทำไมถึงดิบ ข้าวดิบ เพราะไฟมันดับ เออ ฝนตก ฟ้าร้อง เออ แล้วก็ไฟมันก็ดับ เราก็เลยหุงข้าวไม่ได้ พอหุงข้าวไม่ได้ ข้าวมันก็เลยทำไมคะ ข้าวมันก็เลยดิบ พอข้าวดิบเรากินเข้าไป เราไปทำไมคะ กินข้าวดิบมันก็ปวดท้อง เออ มันเป็นไปตามขั้นตอนเลย ปวดท้องเพราะว่าข้าวมันดิบ ข้าวดิบเพราะว่าไฟมันดับ ไฟดับเพราะว่าฝนมันตก ฝนทำไมถึงตก ก็กบมันร้องไง มันก็ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม เออ วันนี้ใคร